สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องคือเก่าครับผม มื้อนี้ครับบ่าวหน่องมีตัวเลขมาฝากครับผม บ่าวหน่องได้คุยกับเสี่ยขายบะหมี่นะครับเนาะ ได้คุยกับเสี่ยขายบะหมี่ เพิ่นบอกว่า เจ้ามักบ่เลขข่อย เจ้าสิเอาบ่เลขข่อย ข่อยสิเอาให้ บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ได้ว่าเป็นแบบใด ตอนแรกบ่ทันฮู้เนาะ เพิ่นก็บอกว่า เลขลองเบิ่งเด้อ เพิ่นว่า มันเป็นเลขทะเบียนรถข่อยนี่ล่ะ เพิ่นว่า บ่าวหน่องก็เลยถามว่า ฝันบ่ หรือว่าอีหยัง ลาวก็ว่า ลาวฝันอยู่ แต่ก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจั่งใด เพิ่นก็เลยบอกให้บ่าวหน่องฟัง ความฝันหรือตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ เพิ่นให้บ่าวหน่องมา บ่าวหน่องก็เลยมาบอกสู่เอฟซีฟัง เพื่อเฮาได้มีโชคไปนำกันเนาะ มื้อนี้ก็วันพุธนี่แหละ คุยกันเมื่อตอนกลางวันนี่แหละครับ คุยกันเมื่อตอนกลางวันนี่แหละ มื้อนี้ก็วันพุธ เพิ่นก็เลยว่า ลองเบิ่ง เพราะว่าหยัง เพิ่นซื้อเพื่อนบ้านไว้หลาย เพิ่นซื้อเพื่อนบ้านไว้ เพิ่นว่า จักสิเป็นจั่งใดเด้อ เพิ่นว่า แต่เพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังหลายความเด้ เพิ่นก็บอกเลขทะเบียนรถเพิ่น ทะเบียนรถเพิ่น 7794 เพิ่นบอกว่า ลองเบิ่งเด้อ ถ้าเจ้ามักเจ้าก็ซื้อไว้ ข่อยสินำฮอดเลขใหญ่ว่าซั่น ข่อยสินำฮอดเลขงวดวันที่ 16 เพิ่นว่าจั่งซี้นะ แต่ว่ามื้อนี้วันพุธ ลาวสิลองซื้อตัวนี้เบิ่ง ลาวว่า เพื่อได้มีโชค เพิ่นว่าจั่งซี้นะ บัดนี้บ่าวหน่องได้ถามว่าเพิ่นซื้อไว้หลายบ่ เพิ่นซื้อไว้หลายเด้ ซื้อไว้หลายแล้ว เพิ่นก็เลยอยากเอามาแบ่งปัน มื้อนี้ถามไปถามมา ลาวก็ว่า เป็นเลขฝันนี่ล่ะ เพิ่นว่า ฝันคือลักษณะ เพิ่นว่าเปิดรถ เพิ่นว่า เปิดรถแล้วมันมีสร้อยทองวางอยู่ในรถ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ สร้อยทองนี่ข่อยก็บ่ฮู้ดอกว่าเป็นของผู้ใด เพิ่นว่าจั่งซี้นะ จักผู้ใดเอามาวางไว้ จักผู้ใดเอามาใส่ในรถไว้ก็บ่ฮู้กัน แต่ว่าเห็นสร้อยทองอยู่ในรถ บ่าวหน่องก็เลยว่า ก็คือบ่ลองแปลเลขเป็น แปลเลขสร้อยทองนั่นล่ะ เพิ่นว่าบ่แปล เพิ่นว่าบ่แปล เพิ่นสิเอาซื้อทะเบียนรถเพิ่น เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นสิซื้อทะเบียนรถเพิ่นอย่างเดียว ก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ เพิ่นก็เว้าสู่ฟังแค่นี้ บ่าวหน่องได้เลขมา บ่าวหน่องบ่หวงเด้ ผู้ใดสิเว้าให้เลขอิหยังมาก็ซ่าง บ่าวหน่องสิเอามาลงช่องให้เบิ่งเบิดสู่คน สิฟังหรือบ่ฟัง สิมักหรือบ่มัก อดีบ่าวหน่องก็บ่ฮู้ แต่ว่าบ่าวหน่องได้เลขมา บ่าวหน่องสิเอามาลงให้เบิ่ง แล้วบ่าวหน่องบ่หวงนำ สิบ่หวงเลขเลยล่ะ สิเอามาลงให้เบิ่ง เว้าไปเว้ามาก็ไปเว้าเรื่องเลขดังเพิ่น 893 เลขอาจารย์เบียร์นะ เว้าไปเว้ามาก็เว้าเลขดังเพิ่น ก็นั่นล่ะ มันก็เลยไป <laughs> เอาอีกละน้องเหมียวชนกล่องอีกละ 94มาซะแม่มื้อแลง <laughs> 94มาซะแม่มื้อแลง นั่นล่ะก็เลยบอกกันเรื่องเลขดังอาจารย์เบียร์ ก็เลยว่า ไปมาตรงกับเลขเจ้าของเถอะเนาะ93ซื้องวดว่าหัน93ซื้อไว้บ่แม่นหน่อย มาตรงเลขดังเพิ่นอีกละมันสิบ่อั้นบ่ฮึ ก็เลยว่า ก็ลองเบิ่งแต่ว่าลาววังวันจันทร์นั่นโอ้วังวันศุกร์น่ะเนาะมันออก3เอ้ย4 493 493เนาะ แต่ก็อย่าลืมนะครับเด้อ เฮาสามารถ ตามต่อบ่าวน้องก็ให้ต่องวดไว้แล้วเนาะ493 394นี่ล่ะภายใน6กลับนี่ อันนี้คือเลขต่องวดของบ่าวหน่องที่บ่าวหน่องให้ไว้แล้ว มื้อนี้บ่าวหน่องสิมาลองซื้อเบิ่งอีก เพื่อเฮามีโชคไปนำกันแล้วก็ เลขจุดธูปเนาะบ่าวหน่องจุดธูปได้2237บ่หรือหยัง เลขต่องวดบ่าวหน่องนั่นล่ะก็ลองเบิ่งเพื่อเฮาได้รับโชคไปนำกันนะครับเนาะอิหยังมันก็เกิดขึ้นได้แต่ว่าเลขดังอาจารย์เบียร์เพิ่น จักสิเป็นจังไดจักสิเข้าหรือบ่เข้าอันนี้ก็บ่ฮู้เพราะว่า ก็บ่อยากนำเลขเพิ่นคือกันแต่ว่าถ้าผู้ใดมีเลขที่ เหมือนอาจารย์เบียร์แล้วเอามาให้บ่าวหนองเว้าลงช่องบ่าวหนองก็สิเอามาเว้ากันนะครับเด้อบางคนก็สิว่าได้เลขดังมาเว้า บ่แม่นนะครับคันเพิ่นให้มาถ้าเพิ่นบ่ให้มาเลขนี้บ่าวหนองก็สิบ่ได้มาเว้า แต่คันผู้ใดมักก็ซื้อเอา นะครับเนาะผู้ใดมักก็ซื้อเอาแต่ว่าบ่าวหนอง ซื้อเอาเลขเจ้าของนี่ล่ะ493 394ภายใน6กลับนี่ล่ะที่ซื้อเอาแต่ถ้าผู้ใดมักกับบ่าวหนองก็ซื้อไว้ถ้าผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้บ่ว่ากันนะครับเนาะเพราะว่ามันก็มีมักมีบ่มักนั่นล่ะแม่นว่าแต่ว่าได้เลขมาบ่าวหนองก็อยากเอามาเว้าสู่ฟัง งวดนี้วันที่16ธันวาส่งท้ายปี ใกล้สิปีใหม่แล้ว เฮาก็มารับโชคไปนำกันเนาะครับเนาะกับเลขเสี่ยจงครับ7794เลขทะเบียนรถเพิ่น7794มักบ่มักกันพิจารณาเอา เดี๋ยว มื้ออื่นก็มีพี่ จากเมืองนอก เพิ่นให้บ่าวหนอง จุดธูปขอโชคปู่ เดี๋ยวบ่าวหนองสิมาจุดธูปแล้วบ่าวหนองบอกเพิ่นว่าขออัดคลิปได้บ่ เพิ่นว่าได้ อยู่เพื่อเพิ่นบ่หวงเลขเพราะว่าหยัง เพิ่นก็สิให้ FC ได้มีโชคไปนำกันเพื่อได้จับรางวัลใหญ่เพิ่นว่าสินะ เดี๋ยวบ่าวหนองมาจุดธูปขอโชคปู่เดี๋ยวบ่าวหนองก็สิถ่ายคลิปแล้วก็เอาลงช่องให้เบิ่งนะครับเนาะ ก็จังค่อยติดตามครับงวดวันที่16ธันวา67เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะจังได๋งวดนี้หรือมื้อนี้เฮามารับโชคไปนำกัน ก่อนสิไปเลขใหญ่เพิ่นว่าให้ไปเลขเพื่อนบ้านก่อน <laughs> ก่อนจะไปเลขใหญ่ให้ไปเลขเพื่อนบ้านก่อน 7794 นะครับเด้อ 7794 มักบ่มัก พิจารณาเอานะครับเนาะ เดี๋ยวสิตามเลขให้คือเก่าล่ะ ว่าสิไปวัดหลวงปู่หมุนนำ เพราะว่าบ่ได้ไปหลายงวด เอฟซีเพิ่นก็อยากให้บ่าวหนองไป แล้วก็แม่ฮันนี่เนาะ งวดว่าหัน งวดนั้นเลขเข้า 38 แล้วก็งวดต่อมาบ่าวหนองบ่ได้ไปขอ ก็เดี๋ยวงวดนี้สิไป อาจสิไปแต่เนิ่นๆ นี่แหละ เพราะว่าหยัง ย้าน <laughs> ติดภารกิจภายภาคหน้า มันก็บอกบ่ได้ครับว่างานบ่าวหนองมันสิมารูปแบบใด มันสิเป็นจั่งใด เห็นบ่ งวดว่าหันก็ติดงานตลอด ก็เลยบ่ได้ไป แต่งวดนี้สิฟ้าวไป ฟ้าวหาเลขมาไว้ให้ทุกคน เอาไว้ให้ลงเบิ่งแต่เนิ่นๆ เผื่อมันมีหยังดอก เผื่อมันไปถืกเลขดัง เผื่อมันถืกเลขอั้น เดี๋ยวเฮาสิหาซื้อบ่ได้ ประมาณนี้ อ่ะ ลองฝากเลขเสี่ยจงมานะครับเด้อ มื้อนี้ครับ 7794 7794 ลองเบิ่ง ซื้อติดๆ ไว้ เผื่อมักดอกละว่า เพิ่นให้มา แต่ว่า 77 ก็งามเด้ 77 ก็งามเนาะ 7794 เบิ่งเด้อ โอ้ย จะแม่นเจ้าขี้ดื้อเนาะ อีนางน้อยเอ้ย <laughs> จะมาแล่นชนกล้องกัน มันขี้ดื้อแล้วก็ตีซะละนะ แต่ก็บ่ตีดอก ก็บอกไว้ซะละ นี่เห็นบ่นี่ นี่เห็นไหมนี่ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเร็ว นี่สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย ท่านผู้ชมถามหานี่ว่า ถ้ามานี่เอาหนูออกกล้องหน่อย นี่เห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่ เห็นนะ เห็นท่านผู้ชมบ่นะ เห็นท่านผู้ชมบ่ นะ โอ้ ชม <laughs> นี่ครับ นี่น้องส้ม อันนี้สามสีครับ ตัวนี้สามสี อีกตัวหนึ่งสองสี สีขาวกับสีส้มนะ มาน้องกัด อยู่นี่ละ เล่นอยู่นี่กับเพิ่นตั้งแต่เว็นพุ้นละ แต่ก็บ่ได้นั่งอัดคลิป ก็มานั่งอัดตอนค่ำๆ นี่ละ อ่ะ จั่งใดก็ขอทุกคนจงโชคดีงวดวันที่ 16 ธันวา 67 หรือโชครายวัน ก็ให้มีโชคไปนำกันทุกมื้อทุกมื้อครับ มีน้อยมีหลาย ก็ขอให้มีครับ ก็ขอทุกคนโชคดี สวัสดีครับ